เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ สมาคมฟุตบอลไทยเรียกซัลบาดอร์ถกด่วนหลังช้างศึก ยู ยี่สิบ ปีร่วงคัดเอเชียนะ โดยการนี้ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเรียกซัลบาดอร์บาเรโลกราเซียกุนซือใหญ่ชุด ยู ยี่สิบ ปีเข้าพบด่วนหลังทีมชาติไทยชวดลุยศึกเอเชียนรอบสุดท้ายถือเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปีเลยนะสืบเนื่องจากผลงานของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีร่วงตกรอบคัดเลือกในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม แม้ว่าจะมี หก แต้มและมีประตูได้เสียบวกสามเท่ากับทางอิรักแต่พอมาวัดกันที่คะแนนแฟร์เพย์จำนวนใบเหลืองใบแดงไอ้หนูช้างศึกเป็นรองน้อยที่สุดถ้าลบสิบนะฮะอิรักลบห้าและก็ซีเรียลบอีกแปดหล่นไปอยู่อันดับที่หกของอันดับสองดีที่สุดที่จะเอาห้าทีมไปลุยรอบสุดท้ายล่าสุดทางกาเรส ปรมากชาผู้ในการฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมเรียกซัลบาดอร์บาเรโลกราเซียเข้ามาคุยด่วนเพื่อสอบถามถึงความผิดพลาดที่เฮดโค้ชชาวสเปนรายนี้พาทีมร่วงตกรอบและเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตกันอีกด้วยหลังจากเขาเข้ามาทำทีมชุดนี้เป็นเวลาถึงห้าปีแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นัก โดยกันนี้ทั้งนี้จากการร่วงตกรอบดังกล่าวส่งผลให้ไอ้หนูช้างศึกช่วยไปเล่นศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบสองปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เลยทีเดียวซึ่งถือเป็นความผิดหวังและก็ล้มเหลวของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปอีกชุดด้วยนะครับสำหรับทาง สิบหก ทีมที่ได้ไปลุยศึก ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายประกอบไปด้วยอุซเบกิสถานที่เป็นเจ้าภาพ ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ ญี่ปุ่น จอร์แดน เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย โอมาน ออสเตรเลีย ทาจิกิสถาน อิหร่าน และก็อันดับสองดีที่สุดอีก ห้า ทีมได้แก่เวียดนาม คีร์กิสถาน จีน อิรัก และก็ซีเรียนะ นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ซัลบาดอร์โดนเรียกเข้าห้องเย็นซะอย่างนั้นนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้สู้กันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ญี่ปุ่นยืนยัน สาม แมตช์ชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยบนแผ่นดินอาเซียนนะ โดยสื่อเจลีกของญี่ปุ่นออกมายืนยันโปรแกรมการแข่งขันของทีมสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งกัปตันทีมชาติไทยลงสนามปรีซีซั่น สาม แมตช์บนแผ่นดินอาเซียนอย่างเป็นทางการ โดยชนาธิปจะประเดิมเกมแรกพบกับทางสโมสร บี จี ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ณ สนาม บี จี สเตเดียม ตามมาด้วยแมตช์ที่สอง ศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์สองทีมชั้นนำเจลีกลงสนามฟาดแข้งครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทย ชนาธิปนำทัพคาวาซากิฟรอนตาเล่โดนต้นสังกัดเก่าฮอกไกโดคอนเซซัปโปโร วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมและปิดท้ายด้วยชนาธิปจะนำคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปสู่ประเทศเวียดนามดวลกับทีมชั้นนำวีลีกสโมสรบินเดืองในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ถึงนี้นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะไปไฟกับ สาม ทีมสโมสรก็ไม่รู้ว่าชนาธิปนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากขนาดนั้นไหมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังซิโก้ขึ้นเต็งคุมทีมชาติเวียดนามนะเดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนกันแล้วกัน สำหรับเกียรติศักดิ์นั้นฉันคิดว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำต่อจากทางปาร์คฮังซอนะคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามกับไทยลีกแข่งกันบ่อยให้โค้ชไทยนำทีมถูกหรือผิดกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาเมื่อศักดิ์นำทีมเวียดนามเผชิญหน้ากับไทยแลนด์คิดว่าจะเป็นเช่นไร คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าเกียรติศักดิ์เป็นรองโค้ชปาร์คที่หน่อยนะเชื่อว่าศักดิ์คนนี้จะทำหน้าที่แทนได้คอมเมนต์ต่อมาแต่ฉันอยากจะเห็นนะเมื่อเกียรติศักดิ์พาเวียดนามเอาชนะไทยแลนด์ได้ คอมเมนต์ต่อมามีความเป็นไปได้ยากเลยนะที่นายเกียรติศักดิ์จะเข้ามารับงานช่วงต่อจากทางโค้ชปาร์ค คอมเมนต์ต่อมาหากเกียรติศักดิ์เข้ามาจริงต้องลุ้นกันว่าจะเป็นไปที่ทางไหนกันแน่ คอมเมนต์ต่อมา วี เอฟ เอฟ เลือกเกียรติศักดิ์จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลเวียดนามเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นอย่างไรหากเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาถ้าคุณมีพรสวรรค์ควรจะไปเป็นผู้นำไทยแลนด์ถ้าไม่มีก็ควรอยู่ที่ฮองอันยาไลนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยชวนแล้วแต่เขาไม่มาซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาบางทีนายปาร์คอาจจะยังพักสักครู่หนึ่งและกลับมาที่ฮองอัญญาลายเพื่อทำงานเป็นโค้ชเพราะความรักที่ลึกซึ้งและการเลือกดุกของเขา คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นหลักของฮองอัญญาลายผ่านมือของโค้ชที่ดีสองคนก็คือคุณปาร์คและก็คุณเกียรติศักดิ์นะ คอมเมนต์ต่อมาเกียรติศักดิ์เป็นโค้ชที่ดีแต่ทีมเวียดนามต้องการมากกว่านั้นไม่ใช่แค่คู่ต่อสู้กับทางไทยแลนด์เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาถ้าเกียรติศักดิ์เป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามผมไม่รู้ว่าเวียดนามจะพบกับทางไทยแลนด์ได้อย่างไรนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ กระหึ่มทีมสาวไทยหกสตาร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยต่างแดนปี สองพันยี่สิบสอง โดยผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันเวทีระดับโลกของทีมสาวไทยล้วนเต็มไปด้วยผู้เล่นสายเลือดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง สรุปผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยกันนี้เริ่มจากที่ศึกซีเกมกันก่อนกันแล้วกันได้คว้าแชมป์โดยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกเข้ารอบไปไฟนอลจบอันดับที่ แปด เป็นครั้งแรกของทีมชาติไทยส่วน เอ วี ซี คัพจบอันดับที่ สาม อาเซียนแกรนด์ปรี คว้าแชมป์และก็วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจบอันดับที่ สิบสาม ส่วนเปิดโฉม หก สตาร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยลีกต่างแดนปี สองพันยี่สิบสอง ไว้ดังต่อไปนี้ ลีกญี่ปุ่นก็จะมีพิมพิชยากกรำไปคุโรเบะอควาเฟเวอรี่หัตถยาบำรุงสุขไปโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ ทันตัชชาสุขสุดไปโอโกยาม่าซีเกิลและก็ทัดดาวนึกแจ้งไป เจ ที มาเวรัสส่วนลีกตุรกีนะฮะก็จะมีอัชราพรคงยศไปชาริเย่เบเรดิเยปอสกับทางชัดชูออนโมกศรีไปชาริเย่เบเรดิเยสปอสเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะฮะนักตบสาวไทยของเรานะผมที่งานนี้ก็แยกย้ายกับสังกัดกันและก็ลุยลีกต่างแดนในปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ พร้อมสนับสนุนนะบิ๊กบอสฮองอัญญาลายเผยแล้วหลังซิโก้มีข่าวเชื่อมคุมทัพดาวทองโดยหลังจากที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ ประกาศไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางปาร์คคังซอพร้อมกับมีข่าวลือนะว่าโค้ชคนใหม่ของทัพดาวทองมีโอกาสจะเป็นขวัญใจชาวไทยและก็ชาวเวียดนามอย่างทางโค้ชซิโก้ได้ล่าสุดทางด้านของประธานของอัญญาลายดวนเหงียนดิกออกมาเคลื่อนไหวถึงข่าวลือของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือคนปัจจุบันของสโมสรฮองอัญญาลายทีมดังในศึกวีลีกที่ตกเป็นประเด็นข่าวลืออาจจะเป็นคนรับช่วงต่อปาร์คคังซอที่จะคุมทีมชาติเวียดนามในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้โดยบิ๊กบอสของอัญญาลายได้เผยนะว่าผมไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องกิตติศักดิ์มีข่าวอาจจะไปคุมทีมชาติเวียดนามนะถ้าหากสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามต้องการตัวผมก็ไม่ว่าอะไรฐานะคนทำฟุตบอลผมทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อฟุตบอลเวียดนามอยู่แล้วถ้าสมาคมเลือกใครเราก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ทั้งนี้ผลงานของโค้ชซิโก้ล่าสุดในการคุมทีมของอัญญาลายแข่งทั้งหมด สิบแปด นัดชนะไป ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ไป หก เหมยทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้มรั้งอันดับ แปด ของตารางคะแนนโดยมีแต้มห่างจากทีมในโซนตกชั้นเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้นในเวลานี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็พร้อมจะปล่อยตัวขอมาก็ปล่อยไปอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไทยลีกเปิดสถิติแข้งที่สร้างโอกาสทำประตูและก็แอสซิสต์ที่ทำได้ในครั้งนี้ ซึ่งแนวรับตัวเก่งของปราสาทสายฟ้ายืนหนึ่งในการสร้างโอกาสในการทำประตูและก็แอสซิสต์ในไทยลีกซึ่งเพจไทยลีกเปิดสถิติ top five ผู้เล่นที่สร้างโอกาสทำประตูมากที่สุดและก็แอสซิสต์ที่ทำได้ในศึกเรีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดย ห้า ผู้เล่นที่สร้างโอกาสในการทำประตูมากที่สุดและก็แอสซิสต์ที่ทำได้เมื่อในต่อไปนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันธีราทรบุญมาทันสร้างโอกาส สามสิบหก ครั้งทำแอสซิสต์ สาม ครั้งบริเทพป้อมพันธ์สร้างโอกาส ยี่สิบห้า ครั้งทำแอสซิสต์ ศูนย์ ครั้ง แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสสร้างโอกาส ยี่สิบสี่ ครั้งทำแอสซิสต์ได้ สาม ครั้งรอสเซมี่คาราบูเอสร้างโอกาส ยี่สิบสี่ ครั้งทำแอสซิสต์ สอง ครั้งและก็จักรพันธ์แก้วพรหมสร้างโอกาส ยี่สิบสาม ครั้งทำแอสซิสต์ได้ สาม ครั้งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ